สวัสดีค่ะพี่น้องเฮาพี่น้องปะปกพี่น้องปองไป เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะเป็นมือออกงานนะคะ อ่า ก่อนสิปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะนะคะเฮาออกงานอยู่บ้านเปื่อยน้อยนะคะ ตำบลเปื่อยน้อยนะคะ แล้ว คอนวอยกลับไปกันแล้วนะคะพี่น้องคะคอนวอยก็ไปกันแล้วไปกันหมดแล้วเหลือแค่ อ่า รถบัสนะคะ เหลือแค่รถบัสนะคะ แต่กำลังสิทยอยทยอยกันออกไปค่ะรถบัสก็น่าจะออกประมาณ บ่ายสองนะคะบ่ายโมงบ่ายสองเพราะบ้าน บ้านเปื่อยน้อยมันอยู่ใกล้ๆนี้เองนะคะ สวัสดีสองหนุ่มทำรายการ ครับผม
เบิ่ง YouTube ครับ
ดีโดอดิศักดิ์ สวัสดีเตียตาชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีนำเด้อออกเพลงแล้วเพลงซิงเกิลแรก
แม่นครับ ซิงเกิลแรกของชีวิตครับซิงเกิลแรก
มีความรู้สึกจั่งใดคะ
ก็ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วย อั่น กันปั่นกระแสนะครับ ผมก็ มีความสุขมากครับที่ ทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็ช่วย เศร้า
<laughs> ว่าคือเนาะ เฮ็ดหยังก็คือเนาะ คือเต้
ตอนหนาวตีพูดกันบ่อยมั้ง
ฮะ
ต้องหนาวเลยนะตาตีเพื่อน
เนาะ โอ้ยก็ตาบ่เต็มแล้วเนาะ ผู้หนึ่งเขาก็มาจากศรีสะเกษเนาะ ผู้หนึ่งก็อยู่ชัยภูมิก็เลยบ่คือกันปานใด อิหยังเกาะ มันเป็น เป็นจั่งใดเกาะ เป็นเมื่อยติ
เอาใส่แว่นด้วย
โอ้ใส่ <laughs>
เอาคือกันแบบนี้
แล้ว
แม่นบ่
ล่าสุดใส่ฮอดแว่นตา เบ้ย
คุยกันแบบ
คือบ่บัดนี้ คือบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดเกาะ เมื่อยบ่ติ
เมื่อยครับไปอัดซิงเกิลมา มันหลายเทกนะครับ เสีย ใช้เสียงหลาย มื้อแลงอาจสิบ่มีเสียงปานใดนะครับ
เอ้า
แม่นครับ
เรื่องอาจจะบางเสียอ่อน
อาจสิบ่
แต่ว่าก็เต็มที่
เต็มที่ ครับ
คือเก่า
แม่น
ชวด โอ้ มื้อแลงสิร้องเพลงใหม่บ่เกาะ
แม่นครับ สิลองร้องเพลงใหม่ให้พี่น้องฟังครับผม
อ๋อ นักดนตรีนี่ก็แกะแล้วว่าเถาะ
แม่นครับ
แม่นครับ
เพลงหยัง
มาขึ้นร่องสามรอบสี่รอบครับสาวแหล่
เพลงหยังเกาะพะนะ
อืม
เพลงหยังเกาะพะนะ
สาวแหล่ครับ
อ๋อ สาวแหล่ โอ้ สาวแหล่นี่
ผมแม่นเสียงอย่างอาจจะใช่
โอ้ เสียงจากอัศชัย
โอ้ เออ นั่นล่ะ
สาวแหล่นี่ติดกระแสคักเดะ พี่น้องมักคักเดะ จารย์ตุ้มร้องแม่นบ่
เอ้ยเอาไปเตะอยู่ เอาไปเอาไปเตะเตะออกแต่ฉากสองไหม
บ่ เอาลองเบิ่งดูสิเต้ยคืออยู่บ่
ว้าย เขาลองว่าไงฮะ
เฮ้ย
<laughs> นี่เด้ โอ๊ย ได้ขึ้นก่อน
อันเออนั่น
บ่แม่นแก้มาขึ้นนะแม่
อันใด
แต่ว่าจบแล้วฟังไม่มีตอบเลย แต่ว่าสิร้องมื้อแลง
มักสาวใส่ยีน
บ่นี่มักสาวใส่
เขาสิให้ร้องให้ฟังก็บ่ร้อง
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคีนี่นะครับ
เอ้า ผู้นี้ท่อนสองเด้บัดนี้
มึง
ท่อน
โอ้สาวแหล่บ้านนาช่างสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญล้อมเปล่งสีอ้ายขอฝากฮักน้องและไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
เนี่ยครับแจกคนละทอน
เอาเตะต่อเตะต่อเตะเตะ
เสียงจากอัธชัยมาแล้วครับผมพี่น้อง
คือว่าคือตายแท้
เตลืมสิ้นครับวันนี้เตลืมสิ้น
ฮะ เตะลืมซีน
แม่น
โอ้ยเป็นไปบ่ได้เด้เตะอัตชัยนี่คำว่าลืมซีนนี่เป็นไปบ่ได้เด้เตะบ่เคยลืมเด้
ปกติอันจะได้ต้องเกิดหาน้องเกียวเด้ แต่เต้ต้องเกิดหาน้องเกียวเด้นึกหาน้องเกียว
ฮะ
เปียกเต้ต้องเกิดหาน้องเกียว
เออต้องเอิ้นหาน้องเขียวบ่เอิ้นหาน้องเขียวดูคันน้องเต้นี่น้องเต้ต้องเอิ้นหาน้องเขียวได้
เออ
มันขึ้นว่าจั่งใดครับ
ละเขียวเอ้ยบ่แม่น
จากไป
โอ
ละเขียวเอ้ย้แหม่เกินเออละเขียวเอ้ยแหม่
เอาเกินบ่ ละเขียว
เกินบ่ทันได้ครับ
เอ้ ย
เกินบ่ทันได้
เต้มันเอ้ยสุดเด้
บ่เด้เราบ่ได้อันนั้นซ้ำเราบ่ได้เกินซ้ำซุมื้อนี้บ่ได้ขึ้นเกินซ้ำซุมื้อมีแต่จากไปเมื่อเดือนกุมภาจังซี่
บ่ บ่แต่ปกติ แม่นบ่
อีหลีเราบ่ได้เกินแล้วชาเขียวน่ะ
อ๋อ อยู่สองหนุ่มนี่ติ
แม่นครับ
อืมสงสัยจะได้ร้องคู่แล้วล่ะสาวแหล่บ้านนานี่ เออโทนเสียงก็
ห้อง ห้องแกได้พุ่นละทอนครับ
ได้ เออนี่ล่ะสองท่อน อีกท่อนหนึ่งอะพอใช่
เออให้
มันสิมีอยู่สี่ท่อนบ่มันมีสี่ออนท่อนบ่
เสียออก ทำไมเสียออก
ท่อนหนึ่งพอใช่ท่อนสุดท้ายเสียออก
มวนกุ๊บไป
จบ เพลงนี้จบเลย
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา
ให้มันจบให้มันจบเด้อ
อำลาบ้านเรา
บ้านทงโอ้ย
มารับ เออนั่นล่ะ
<laughs>
มันจะใช่ลืมสิ
อาจจะใช่ลืมศีลไว้อาจจะใช่คนใหม่นี่ โอ้เนาะ แก้ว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 เดี๋ยวดูสำนักงานก่อน อ่าบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นอึมครึมนะครับพี่น้องครับบรรยากาศอึมครึมนะคะ เอ้า ผู้ใดล่ะอยู่พุ่น ไผน้อไผน้อ เอาแดนเซอร์มาสมัครใหม่บ่ น้องอะไรเอ่ย
น้องบอลครับ
ฮะ
น้องบอลครับ
น้องบอลนะคะ เอารายงานตัวในบักละ
สวัสดีครับชื่อน้องบอลครับ
น้องบอลนะคะ มาจากไส
มาจากโคราชครับ
มาจากโคราชประทาย
ประทาย
มาฮอดมื้อใดบักหล่า
ก็ตั้งแต่ อั่น มาออดิชันครับ แล้วก็นี่ก็ฮอกะมาแต่เมื่อคืน
อ๋อ เมื่อคืนนี้มาฮอดแล้ว นอนนี่คืนหนึ่งแล้ว เมื่อคืนนี้คือมาฮอดจักทุ่ม
สองทุ่มครับ
อ๋อ มาถึงสองทุ่มเนาะ น้องบอลนะคะ น้องบอลนะคะ อ่า ลูกชายคนใหม่ของขนส่งฤดูกาลหน้านะคะ พี่น้องคะ อ่า ต่อจากน้องเล็กเปิดตัวลูกชายเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้คือลูกชายคนต่อไปเนาะ ต้นทุนเสียงกะดีหน่วยก้านดีนะคะพี่น้องคะ แม่เพิ่นได้ส่งไกด์ให้อยู่บ่ ส่งให้แล้วแม่นบ่
ใช่ครับ
ได้บ่
ก็กำลังฝึก
กำลังฝึก จักท่อนน้อยน้อยดู
เอา อั่น เป็นกลอนวง
กลอนกลางค่ะ
แล้วฝากเสียงวอนวานเอิ้น หมอลำเพชรลำเพลินมาแล้ว อีพ่อใหญ่ ลูกหลานเพชรลำเพลินมาแล้ว อีแม่ยาย สืบตำนานหมอลำเพลินนี้ไว้บ่ยอมให้เสื่อมสลาย และชาวอีสานน้องอ้ายเฮาขอกล่าวดอกชวนเชิญ ซอยส่งเสริมลำเพลิน ซอยส่งเสริมเพชรลำเพลิน ให้เสินดินอยู่เทียมฟ้า ให้เสินดินอยู่เทียมฟ้า
โอเค
<chuckles>
น้องบอลนะคะ กะน้องบอลเนาะ
ครับ
ฤดูกาลหน้ากะ อ่า เต็มตัวนะคะ พี่น้องคะ ฝากนำแหน่เด้อ ฝากลูกชาย ลูกชายหล้า ลูกชายน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ไว้นำแหน่ฤดูกาลหน้านะคะ น้องบอล ชื่อน้องบอลอะไรนะ ชื่อจริงอะ
มิลยาครับ
ชื่อวงการน้องบอลอะไรนะ
มิลยา ชื่อแท้มิลยาครับ
ค่ะ ฝากนำแหน่เด้อพี่น้องคะนะคะ น้องบอลเข้ามาใหม่ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้น้องบอลนำค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องขานะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะคะ พาพี่พาน้อง อ่า มาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจเพื่อเป็นบ่ได้พลาดในการชมคลิปใหม่ๆเทื่อต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ